อ้าว ยาย
เออ
ยายจะไปไหนเนี่ย
ข้าจะไปวัด เฮ้ย แกเป็นใครเนี่ยมาเรียกข้าว่ายายอะฮะ
เอาโถยาย จำไอ้เท่หลานยายไม่ได้หรือไงเนี่ยฮะ
อ๋อ ไอ้เท่เองเหรอ โอ้โหข้าจำเองไม่ได้ เฮ้ย แล้วนางนั่นล่ะใคร เมียเองเหรอ
อ๋อใช่ครับเมียผมเอง เย้
อ๋อ
ยายแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ นี่คุณฝ้ายครับยาย นี่นี่เดี๋ยวนี้นี่ดูก่อนผมได้เป็นบริการของคุณฝ้ายแล้ว
เออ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 
ผมมีงานทำแล้วยาย
เออดีดีดี
สวัสดีค่ะคุณยาย
เออไหว้พระเถอะลูก แหมสวยนะเนี่ยเฮ้รู้ไหมเมื่อก่อนยายสาวๆนะยายสวยอย่างเองนี่แหละ
ปัจจุบันนี้ยายก็ยังสวยอยู่ สังเกตตรงใบหน้าของยาย
เป็นไงวะ
คิ้วเนี่ยเหมือนกับหงส์
มีไง
ตาเหมือนกับกวาง จมูกคล้ายเหยี่ยว
มีครับ
ปากราชสีห์
หยุดเลยไอ้เป๋ ข้ารู้นะว่าเองอะหลอกด่าข้าหาว่าหน้าข้าเป็นศูนย์รวมความงามของสัตว์ทั้งหลายเออ
จ้าเปล่าไม่ใช่แค่อย่างนั้นหรอก
อะไรนี่คิดว่าข้าไม่รู้แล้วเนี่ย เออ
มันล้อเล่นอย่างนั้นแหละยาย
เออ
ว่าแต่ยายอ่ะจะไปไหนอ่ะ
เออ เออข้าจะไปตลาด
อ้าวเมื่อกี้ยายบอกจะไปวัด
เออเหรอโอ้ยไปวัดไปตลาดมันก็เหมือนกันนั่นแหละเออ
อ้าว เราตลาดกับวัดนี่มันเหมือนกันไงอะคะ
อ้าวก็ที่วัดเนี่ยมันมีพระใช่ไหมล่ะ ที่ตลาดก็มีพระ <laughs>
มันจะมีพระยังไงอ่ะ
เอ็งไม่รู้เหรอที่ตลาดอ่ะมันก็มีพะโล้ไงล่ะ <laughs> โง่จังเว้ยไปกันละ
โลนะยายนะตลกยาย สุดยอด
เอออายุวันโนสุขังพรังนะยายหอม เออยายหอมนี่ดีนะรู้จักพาลูกพาหลานมาเข้าวัดเข้าวาให้รู้จักพระจักเจ้าทำบุญสุนทานกันไว้อะดีแล้วนะโยมนะเออเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวอะเข้าวัดเข้าวาซะมั่ง ทำสิ่งดีๆแล้วสิ่งดีๆก็จะตอบสนองโยม มันไม่เหมือนหนุ่มสาวสมัยนี้ มันไม่รู้จักวัดจักวาไม่รู้จักพระจักเจ้า นอกจากจะไม่เชื่อฟังพ่อแม่แล้วก็ยังจะมั่วสุมกันเสพยาเสพติดทำผิดกฎหมายทำให้บ้านเมืองต้องมีปัญหา
เออหลวงพ่อครับพูดถึงปัญหาครับ ผมก็มีปัญหาจะมาถามหลวงพ่อครับ
เออมีปัญหาอะไรถามมาเลย
พระนอนอ่ะมีที่ไหนมากที่สุดครับ
พระนอนมีที่ไหนมากที่สุด เอ้าก็แถวจังหวัดสิงห์บุรีไง
ว้ายไม่ใช่เลย
เฮ้ยพระนอนมีที่ไหนมากที่สุด
โรงพยาบาลสงฆ์
โอ้โห เฮ้ยอันนั้นมันพระป่วยเว้ย
ว่าป่วยแล้วนอนหรือเปล่าล่ะ
ไม่ป่วยเขาไม่นอนหรอก
เออ
ไอ้เจ้านี่นี่
หลวงพ่อครับ
อ่า
ผมก็มีปัญหาครับ
เอาปัญหาอะไรบ้าง
อ่าผมอยากจะถามว่าพระอะไรมีหนวดมีเขาครับ
มีหนวดมีเคราก็พระธุดงค์อะสิ
ผิดครับ
พระอะไร
พระนะแจ๊ะ
อะไรวะ
แพะนะจ๊ะ
นั่น ชัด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  เจ้าพวกนี้นี่ฮะ
อะไรของพวกมึงไง
เออ
สันดาน
สอนเขาบ้างเออเตือนเขา
เป๋ยังขยับอีกมึงนี่
พระอะไรหลังแอ่น
พระหลังแอ่นก็พระอาพาธละสิวะ
ผิด
พระอะไร
พระยะค่ะ
ไอ้เจ้าพวกนี้นี่มาเล่นกับพระกับเจ้าไม่รู้จักบาปจากกรรมแบบนี้จะไปได้ที่เดียว
ที่ไหนครับ
ไปลงนรกสถานเดียวกันสิวะ เจ้าพวกนี้นี่ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ย ใครตดไปเนี่ย บอกมานะฮะ
ใครวะ
ฉันเองจ้ะ
นั่นไงนั่นไงเนี่ยยาย ต่อหน้าพระต่อหน้าเจ้าเนี่ยฮะทำไมทำอย่างนี้เนี่ยฮะ
สั่งสอนเลยนะมึง
แก่แล้วแก่เลยดูสิ
เออ
ชีวิตเนี่ยจะมีอะไรดีบ้างไหมเนี่ยฮะตดโคตรเหม็นเลย
มีแต่กลิ่นทุเรียนกลิ่นชะอม ใครอีกเนี่ยฮะเอาอีกแล้วเลยไอ้หอม
มีเบิ้ลเลย
อืม หนักกว่าเดิมอีก
เฮ้ย ข้าเปล่านะเว้ย
อ้าว
แล้วใคร โอ้โหไอ้นางหนู ถ้าตดขนาดนี้ก็ขี้ซะเลยที่เฮ้ย ไปเลยไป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 
งั้นขอตัวก่อนนะคะ
ห้องน้ำโน่น
ดูแลดูแลดูแล
ใส่กระเพาะขี้เต็มเลย
เนี่ยนะผู้หญิงสวยยิ่งตดเหม็น
ชาชาชา ที่ผู้หญิงยิ่งสวยเอ็งบอกว่ายิ่งตดเหม็นแล้วที่ข้าตดอ่ะเอ็งบอกว่าไม่มีอะไรดีเลย อย่างนี้มันสองมาตรฐานชัดๆนี่หว่า
ทำไมยายชอบเล่นการเมืองหรือไงสองมาตรฐานนะฮะ
โอ้
แล้วพวกนายจะตามฉันมาทำไมเนี่ย
ตามมาดูคุณฝ้ายขี้ครับ
อีไอ้บ้าอย่ามาทะลึ่งกับฉันนะ
ล้อเล่นครับ ก็ตามมาดูแลความปลอดภัยให้คุณฝ้ายครับ
อีไม่ต้องอ่ะฉันดูแลตัวเองได้
ไม่ได้ครับ ป๋าอู้เขาบอกมาว่าให้พวกเราดูแลอารักขาคุณฝ้ายเป็นอย่างดีแม้กระทั่งตอนขี้ก็อย่าให้ว่างเว้นครับ
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องอ่ะไปไปให้พ้นไป ออกไป พวกนายจะตามฉันเข้ามาทำไมเนี่ย
อ๋อผมกลัวว่าพวกไอ้หอกเนี่ยมันแอบอยู่ในชักโครกครับ
ไม่มีหรอกฉันดูแลตัวเองได้ไปไป
หายากหาเย็นเหลือเกิน
โอ้โอ้ โอ้เดี๋ยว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 พี่พี่พี่หอกครับพี่หอกครับ
อะไรวะ
โอ้ผมว่าพักก่อนดีกว่ามั้งพี่ ถามจริงนะพี่จะพาพวกฉันน่ะเดินไปไหนนักหนาเดินไปนู่นเดินไปนี่เดินได้ทั้งวันพี่นี่เดินได้เดินดีจริงๆนะ
ไอ้ที่เราเดินได้เนี่ยนะเพราะว่าเรามีขาไง
อะไรนะมีขาแล้วเดินได้
ใช่
ไม่จริงอะ ทีท้องไม่เห็นมีขาทำไมมันเดินได้อะ
สาเหตุที่ท้องมันเดินนี่เนี่ยเพราะว่ามันรับของเสียเข้าไป
ไม่จริงอะ ถังขยะ มันก็รับของเสียไม่เห็นมันเดินไปไหนเลย
โอ้ยสมองทึบไอ้ควาย
อ้าว
คุยมึงไม่รู้เรื่อง เฮ้ย
พี่หอก ขอทำอะไรหน่อย
ถามอะไรอยู่วะ
ทำไมนกถึงบินได้อะ
อ๋อนกเนี่ยที่มันบินได้เพราะมันมีปีก
ไม่จริงอ่ะ ขนาดพระไม่มีปลีกแต่ยังบินได้เลยอ่ะ
บินอะไรวะ
บินทบาท
<laughs> สนุกมากเลยนี่กูเพื่อนเล่นมึงเหรอ กูเป็นลูกพี่มึงนะเว้ย
กูรู้แล้วเป็นลูกน้องมึงไง
มึงกับใคร
ก็มึงกับมึงไง
อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งมึงกับใคร
มึงกับมึงอ่ะ
ทะลึ่งมากไง
อะอะไรของมึง
เฮ้ยไอ้ไอ้สัตว์ กูบอกกี่ครั้งกี่หนแล้ว อย่าตบต่อหน้าคนกูอายเขา
ตบลับหลังเขาจะเห็นเหรอ
ลูกน้องแต่ละคนจริงว่า เฮ้ยนี่ไง ไอ้พวกบ้านนอกมานู่นละ แยกย้ายกันไปจับ <laughs> อย่าให้รอดมือกูไปได้นะเว้ย
ไปไปเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ ไปไม่ได้แล้วพี่
เกิดอะไรขึ้นวะ
ติดมันเนี่ย
โอ้โหมึงรู้ว่าติดมันมึงก็เดินอ้อมๆกันสิ
อ๋ออ้อมนะเฮ้ยอ้อมหน่อย
เออ ลูกน้องแต่ละคนสมองหมาปัญญาควายจริงๆ <laughs> มึงไม่รอดมือกูแน่ไอ้บ้านนอก <laughs>
เสียง
จัดหนักนะเนี่ย
มีกลิ่นด้วยเสียงให้พอ
เข้าไปขี้หรือเข้าไปลบวะเนี่ยทำไมดังจัง
ลบ เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย มีอะไรครับมีอะไรครับ
ทิชชู่หมดอ่ะ
แค่ทิชชู่หมดแล้วไอ้แอะโวยวายแล้วก็นึกว่าจะมีอะไร
อืมงั้นตอนนี้มีใครว่างไหมอ่ะ
อ้าวว่างครับผม
อืมงั้นขอยืมมือปาดหน่อยดิ
คุณฝ้ายครับมือคนนะครับไม่ใช่กิ่งไม้จะมาปาดอะไรกันอย่างนั้นนะครับ
เออผมว่ามือมันจะไม่สะอาดเอาฟัน เอาฟันไอ้จอบเนี่ยขูดตูดคุณฝ้ายไหมครับแล้วลองเอี่ยมเลยฮะ
รับรองครับฟันผมเนี่ยเอี่ยมเลยทุย ไอ้บ้าฟันนู้นไม่ใช่กิ่งไม้
เดี๋ยวผมหาที่ช่วยก็ได้ครับ
ไปก็รีบรีบมาเถอะเร็วเร็วไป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 
เฮ้ย
อยู่นี่เอง เฮ้ย เอ็งสองคนมาทำอะไรที่นี่วะ
เฮ้ยอย่านะเว้ย อย่านะเว้ย
ยังไงฉันไม่บอกแกหรอกว่าคุณฝ้ายเฮ้ย
ผลสุดท้ายเอ็งก็ต้องหลุดปากออกมา แสดงว่าน้องฝ้ายอยู่ข้างใน เฮ้ยไอ้เงินไอ้ทอง พายสองคนไปตักบาตรด้วย
โอ้ยไปเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปทำบุญไปไปไปดิ
เฮ้ย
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 เฮ้ย ตามมาไปสิวะ
มึงสั่งใคร
ใครสั่งอ่ะ
กูต้องสั่ง
อ๋อพี่สั่ง
มึงตามไป น้องฝ้ายอยู่ข้างใน ขนาดขี้ยังหอม เอามาทั้งขี้ขี้นี่แล้ววะ น้องฝ้าย
ไอ้ลามกแกแอบดูฉันเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า อย่าทำผมครับ ไม่เจตนาครับ
ไอ้หอก
น้องฝ้าย ฝ้ายรอพี่ด้วย
ทำไมไปเข้าห้องน้ำไกลจังอะ มันไปถึงไหนวะเนี่ย
แค่ ช่วยด้วยอ่ะไอ้หอกไอ้หอกมันตามมามันอยู่ที่นี่อ่ะ
ไหนไอ้หอกมันอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงนั้นอ่ะมันกำลังจะตามมา
เดี๋ยวพี่จัดการเองน้อง
น้องฝ้ายแกหนีฉันไม่พ้นแน่ เฮ้ย จะหนีไปไหน
เฮ้ย อย่ามายุ่งอะไรกับน้องฝ้ายนะเว้ย
เฮ้ยอย่ายุ่งดีกว่าไอ้บ้านนอก ถ้าไม่อยากเป็นศพแล้วก็มึงหลบไป
แกนั่นแหละหลบไป
มึงหาเรื่องเจ็บตัวเหรอหืม
มึงลองต่อยกูอีกทีสิกูสู้แน่แน่
มึงท้ากูเหรอฮะ
เจ็บไหมอะ
ทีเนี้ยกูสู้มึงจริง
ๆสู้เหรอ สู้เหรอ
ลองซ้ำที่เดิมอีกทีทีเนี้ยไม่เหลือ
ไม่เหลือเฮ้ยเฮ้ย
แล้วมึงยาววะ
ไปกุฏิพายายไปหนีเขาเร็ว
เร็วไปเร็วเร็ว
ไปไหนวะ
หนีก่อนเร็วเร็ว
ไปไป
ไอ้เงินไอ้ทอง ช่วยกูด้วย
เอ้าพี่ฮอก เป็นไรพี่ท้องเดินเหรอ
จุก
เอ้า เป็นอะไรล่ะ
มึงพยุงกูไปกระทืบมันที
โอ้ยเอาตัวให้รอดเถอะไป เอาไปทางไหนพี่
แม่ไปทำบุญกันมา สบายใจ
ดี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 
โอ้ย
ดีดีดี
หลาน
อ้าวยายจะนั่งอยู่ทำไมอ่ะเข้าบ้านก่อนไป
เฮ้ยนั่งพักก่อนที่เดี๋ยวให้ข้าส่งแขกก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวผมไปส่งคุณฝ้ายเอง
อืมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันกลับเองก็ได้
คุณฝ้ายพูดงั้นได้ไงล่ะครับเดี๋ยวพวกไอ้หอกเนี่ยมันมาจับตัวคุณฝ้ายมันยุ่งนะครับ
ใช่ครับ ป๋ายิ่งกำชับไว้ต้องให้ส่งคุณฝ้ายเนี่ยถึงบ้านเลยนะครับผม
งั้นก็ได้จ้ะงั้นลาก่อนนะคะคุณยายค่ะสวัสดีค่ะ
เออไหว้พระเถอะลูกเฮ้ยไอ้เท่
ครับ
ไอ้นั่นนั่นมันใครวะเมียเองเหรอ
โอ้ยยาย ไม่ใช่ นี่คุณฝ้ายเจ้านายผมเอง
อ๋อ ข้าลืมไป เออ
เข้าบ้านก่อนไป
เออพักผ่อนกันนะ
เฮ้ยไปพวกเราไปก่อน
เชิญครับคุณฝ้าย
ยายมึงเนี่ยแบนตะกร้านึงเอาไม่อยู่นะ พี่ลืมมากเลย
มันอยู่ที่นี่เอง มึงเห็นไหม
ไหนอ่ะ
ตอนนี้มึงเห็นยัง
เห็นเห็น
แต่กูไม่เห็นอะไรเลย
ยกไว้
มึงสองคน
ครับ
จากการจับยายไปให้กู
ครับพี่
ได้ครับพี่
ชำระแค้น โอ้ย จุกอีกแล้ว
โอ้ยพี่ เดี๋ยวไปจับมาให้พี่ไปไปไปเว้ย
เล่นกูสน่วมจังแค้นนี้ต้องชำระ
มานี่เลยมานี่เลยมาเลยพี่ มาเดี๋ยวพี่นะ
เฮ้ย พูดเหี้ยอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย แกะปากมันออกดิ
อะไรนะพี่
แกะออก
แกะปากจากคนนี้เหรอ
ใช่
พี่คิดดีแล้วเหรอฮะ
ฟังไม่รู้เรื่องนี่หว่า
เตือนพี่แล้วนะ
เออบอกให้แกะก็แกะ
ไอ้บ้าไอ้เลวไอ้ชั่วจะข่มขืนกูเหรอฮะไม่กลัวมึงหรอก
ปากดีเหลือเกินอีแก
โอ๊ยโอ๊ยเอ้าพี่ ป้าเป็นไงบ้างเนี่ย พี่ทำไมทำอย่างเงี้ย